ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ One day trip ของแม่พากินลูกพาเที่ยวนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปแรกของเรานะคะ ก็ One day trip วันนี้มาที่แรกก็คือที่ไหนคะเด็กๆ สวนสวนอะไรคะลูก สวนนงนุชค่ะ
นุช
ใช่ค่ะ วันนี้เด็กๆมาดูอะไรคะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะอ่า วันนี้นะคะก็เด็กๆแล้วก็แม่เพิ่งเคยมาที่สวนนงนุชที่เนี่ยก็คือครั้งแรก ใช่ไหมคะ เรามากันครั้งแรกเนาะเดี๋ยววันนี้
แล้วหลงทางด้วย
อ๋อหลงทางด้วยใช่ไหมใช่เพราะเปิด จี พี เอส มาก็หลงทางนะคะ เสียเวลาขับรถมาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆกันเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าในสวนนงนุชนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันมีเอ่ออะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างเพราะว่าแม่ต้องบอกว่าไม่เคยมา
แม่ครับผมชอบไดโนเสาร์มากเลยครับ
ครับ มันชอบไดโนเสาร์มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะอ่ะพาเพื่อนๆชมก่อน ชมสวนนงนุชก่อนว่ามีอะไรบ้าง
โอ้
มา
แล้วก็
น้ำมนต์เรามาดูสวนตะบองเพชรก่อนไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปสวยๆที่สวนตะบองเพชรก่อนดีกว่า นี่เด็กๆเห็นไหมคะ มีกระบองเพชรนี่
ของจริงเหรอ
ของจริงค่ะ ห้ามจับนะคะลูก อันนี้ดูแต่ตาแต่ว่านี่สวยมากเลย
เพราะว่ามันจะเต็ม
เห็นไหมคะ
มีอันนึงด้วย
อันไหนลูก อ่า เด็กๆกลัวเหรอคะ ไหนไหนไหนรีวิวซิรีวิวซิกลัวเหรอคะ
กลัวหนามอ่ะ
กลัวหนามเหรอคะ ลูกก็อย่าจับนะเนี่ยถ้าจับแล้วหนามมันก็จะทิ่มมือใช่ไหมห้ามจับดูดูแต่ตาอะไรนะ
นี้เลยอะครับแม่มาดูตรงนี้แล้ว
ดูตรงไหนอะยังรีวิวกระบองเพชรยังไม่เสร็จเลย
เค้กนนด้วยนะฮะมีเขาเค้กจะบอก
มีอะไรนะลูก อ๋อเป็นกระบองเพชรคัพเค้กกระบองเพชรคัพเค้กอ๋อสวยนะลูกน่ารักไหม
แม่มาดูตรงนี้
นี่นี่เดี๋ยวก่อนยังไม่ถ่ายยังไม่จบเลยอ่ะดูก่อนนี่สวยมาก ชอบมากอ่ะ
ฮานน
อันนี้นะคะ มันคือต้นอะไรไม่รู้แบบว่าสูงๆต้นกระบองเพชรนะคะลูกนี่เขาก็จะบอกว่า
เขาบอกว่าห้ามวิ่ง
ไหนมาอ่านไหนมาอ่านให้ฟังหน่อยสิอ่านให้ฟังหน่อย
ห้ามวิ่งหรือปีนในบริเวณนี้
ฮะห้ามวิ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วลูก
ถ้าเกิดว่ามันโดนหนามที่มาแม่จะทำยังไงอะครับ
มนโดนหนามกระบองเพชรที่แม่ก็พามนไปโรงพยาบาลสิครับลูก
แม่มาดูตรงนี้มันต้องใช้กี่ชั่วโมงเหรอคะแม่มาดูตรงนี้แล้วมันต้องใช้กี่ชั่วโมงมาดูตรงนู้นน่ะ
ครับ ดูตรงไหน ตรงไหนเดี๋ยวก่อนแม่แม่เห็นมุมนี้สวยนี่นี่มุมนี้สวยมาถ่ายรูปมุมนี้กันดีกว่า นี่มาถ่ายรูปมุมนี้มุมนี้แม่บอกว่ามุมนี้สวยมาก มุมนี่พี่หอมมุมนี้สวยมากเลย เหมาะกับการถ่ายรูปอ่ะมาลองยืนแชร์เดี๋ยวแม่ถ่ายให้สวยๆค่ะ และนี่นะคะเมื่อกี้เราอยู่จากโซนกระบองเพชรมาใช่ไหมคะเดินเลยมาหน่อยก็จะถึงตัวนี้โซนไดโนเสาร์นะคะ ที่เด็กๆเราคอย พี่หอมถึงยังโซนไดโนถึงโซนไดโนเสาร์ยังคะลูก มนครับไม่ปีนครับลูกไม่ปีนครับมน
เราสามารถ
มนครับไม่ปีนครับลูกเขาห้ามปีนครับ ลงมาครับลงมาลงมา ลงมาค่ะ อ่า นี่เด็กๆเจอแล้วเราถึงโซนไดโนเสาร์นะคะ
อันนี้
ครบทุก สิบสอง สายพันธุ์เลยเขาบอก ว้าว อ้าน่ากลัวไหมเนี่ย ฮะ อ่ะอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นแม่ถ่ายรูปให้แม่ถ่ายรูปให้ค่ะ ไปแล้วนะคะ เด็กๆไปนู่นแล้ว วิ่งกันไม่รอแม่กันเลยนะคะลูก อ่ะมาแอบไว้นี่ลูกขาไม่ใช่อย่างนั้นค่ะลูกเอามามยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนยืนอยู่ในมือนี่เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้จะได้ดูเหมือนเหมือนตัวไดโนไดโนในคลัสเอ้ยไม่ใช่ไคโนในคลัสนะคะลูกเอออย่างนั้นอะไรอย่างนั้นแหละลูก นี่นี่เรายังเดินโซนไดโนเสาร์ไม่ครบเลยนะคะลูก
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนไหม
ฮะ ฮะคืออะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนมีอะไรเดี๋ยวแม่ดูก่อนอ่ะ อ๋ออ๋อข้างบนเขามีพระประจำวันเกิดมีศาลาเทวดามีหอระฆังมีหุบเขาไดโนเสาร์ข้างบนด้วยนะคะ
ไปหุบเขา
ลูก ลูกลงมาเถอะเราเดินข้างล่างก่อนไหมคะ
ไม่อยากไปดูนั่นก็
เออแวะพักกินน้ำก่อนไหมคะดูเหงื่อสิมนอยู่น้ำยังครับลูก
เออทำการกระโดดไป
มองครับ ฮะพี่เหรอ
หลังนะ
กินน้ำก่อนไหมอ่ะ
พักเหนื่อยอยู่นะคะแล้วใครไปไปชนใบทอ
เรามาเที่ยว one day trip เนี่ยเราจะต้องบริหารจัดการเวลาดีๆค่ะลูก
ไม้อ่ะ
ฮะ
เออมีเราตรงนู้นน่ะมันมีดอกไม้อ่ะ
อ่าไม่ใช่หรอกมันไม่ได้มีดอกมันมีดอกไม้แต่ที่ลูกอยากไปเพราะว่ามีของเล่นใช่ไหมแต่มันร้อนมากเลยนะคะลูก
ไม่เป็นไร
สวนนงนุชเนี่ยเขามาเขาต้องมาดูอะไรนะเขาต้องมาดูดอกไม้ใช่ไหม ดูดอกไม้ก็ดูดูไดโนเสาร์เราดูแล้วเนาะเราต้องมาดูโซนจัดสวนดอกไม้สวยๆอะลูก เรายังไปไม่ถึงเลยนะคะ
แม่ไปดูเดี๋ยวของเขามันจะเล่น เราจะออกไปตรงนู้นแล้วไปกันเลย
แต่วันนี้นะคะแดดร้อนมากแต่ก็คือ สวย อ่ะเด็กๆก็เล่นกันแบบไม่กลัวร้อนกันเลยนะคะ นี่นี่เขาก็มีแบบว่าของเล่นมีอะไรให้นั่งถ่ายรูปถ่ายรูปไหมคะลูกสวยๆอะค่ะ
ขึ้นตรงนี้ ไม่ดูสิ
ไม่ ลูกค้ามาสวนนงนุชอะมาสวนนงนุชอะเขาก็ต้องมาดูนี่ดอกไม้สวยๆอะไรกันไม่ใช่มาเล่นนะคะลูก อันนี้เขาไว้ถ่ายรูปสวยๆได้ค่ะ
มาดูตรงนี้ก่อน
อ่ะดูดิสีเสื้อก็กลืนกับสีของเล่นกันไปหมดแล้วนะ อ่าถ่ายรูปห้า
นี่ไงแมงมุมดีกว่ามาแมงมุมเร็ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปตรงนั้นแหละตรงนี้แหละตรงนี้จะแหละห้าสี่ ลูกขาเราไปเราไปถ่ายสวนดอกไม้กันดีกว่าค่ะลูก อันนี้นะคะการ มาทริปของแม่ครั้งนี้ ก็คือมันจะผิดแผนกันไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถวางแผนได้นะคะ อันนี้จริงๆที่คิดเอาไว้เนี่ยก็คือว่าพอมาถึงแล้วก็จะได้ถ่ายแบบสวนดอกไม้สวยๆนะ แล้วเนี่ยอันนี้คือฮะพี่หอมครับ มาสวนนงนุชเราเราต้องไปถ่าย ดอกไม้สวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก
ต้องต้องขับรถไปสวนดอกไม้
ค่ะ
ต้องขับรถไปสวนดอกไม้
ลูกขาแต่ว่าวันนี้เรามาเที่ยวกัน one day trip อะเราต้องเอ่อคำนวณเวลาดีๆนะคะลูกเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นไม่ทันนะเดี๋ยวเราเราจะต้องไปเมืองไอติมอีกไม่ใช่หรอ
แม่นะของของของกำลังของกำลังจะขับรถไป
ถ้าลูกใช้เวลาที่นี่ที่นี่นานนะคะเราจะไปที่อื่นกันไม่ได้นะคะลูก ปาไปดูดอกไม้กันเร็ว รอบที่หนึ่งนะคะรอบที่หนึ่งยังไม่มา
แม่ดูสิ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนนี้นะ
เด็กๆคะ ไปแล้วค่ะอ่างั้น
เฮ้ย คนพูดฉันจะฉันไป
อ่ะดูนะคะวันนี้แม่จะสำเร็จไหมเนี่ยลูกแม่จะไปถ่ายสวนดอกไม้ค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราไปเมืองไอติมไม่ทันนะคะลูก
ไปเลยก็ได้
ไปค่ะเรามีหลายที่เราต้องไปนะคะวันนี้เราต้องทำเวลา
เฮ้ย
เอาหยุด <laughs> แม่แม่บอกว่าเราต้องทำเวลาเราต้องไปมาพัทยาเราต้องมาเที่ยวหลายๆที่ค่ะลูกค่ะ
ไปไหนคะ
อ่ะงั้นเด็กๆเล่นกันอยู่ตรงนี้นะคะแม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะเราก็ พาเด็กๆออกมาจากโซนของเล่นได้แล้วนะคะตอนนี้แม่ก็อยากมาดูสวนสวยๆนี่นะคะ เขาบอกว่าสวยมากแล้วก็ เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปกันตรงนี้นิดนึงนี่นี่นี่ข้างหลังแม่นี่นี่อันนี้นะคะสวยมากเห็นไหม ตรงนี้ชื่อว่า Butterfly Hill นะคะ สวยนะดูสิ อ่าด้านหลังแม่อันนี้นะคะก็จะเป็นจุดเข้าไปที่สวนไดโนเสาร์แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่ได้เข้าไปแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะคะเราก็จะต้องไปสถานที่อื่นอีกนะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้ามากับเด็กเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบว่าอาจจะเก็บ เอ่อรีวิวหรือว่าสถานที่สวยๆให้ได้ครบหมดนะคะแต่ว่าเราจะมาดูกันว่าในวันนี้เที่ยวพัทยากันได้ทั้งหมดกี่ที่นะคะในวันเดียว บ๊ายบายสวนนงนุช
เราก็อยู่ที่ที่ไหนคะแม่
<laughs> ปาป้า พัทยาอะไรนะคะแม่
ป่าป่าพัทยา
ปาป้าบีชพัทยาค่ะเป็นคาเฟ่ที่แบบว่าดังมากมีคนรีวิวเยอะมาก
แล้วก็
แม่ก็จะพาเด็กๆมากินอาหารอร่อยๆนะคะแล้วก็ ถ่ายรูปมุมสวยๆริมชายหาดนะคะลูก
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว
กี่โมงนะคะ โอเคไปรีบเลยค่ะทำเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเสร็จจากคาเฟ่เราจะไปไหนต่อคะ
เมืองไอติมค่ะ
อ่า ตอนนี้ถึงแล้วนะคะที่ Papa Beach ค่ะ สวยมากเขาบอกว่าสวยมากจริงๆนะคะสวยมากสวยมากสวยมาก
เธอ
สวยมาก
เธอมีคนจะบอกว่า เราก็
นี่คือสิ่งที่เรามาเพื่อเราจะมาถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะใช่ค่ะเราจะมาถ่ายตรงนี้กันนะคะ
เรามาถ่ายตรงนี้
อ่า แล้วตอนนี้นะคะ อาหารของเราก็มาแล้วนะคะ ที่ร้านบอกว่าน่ากินมาก อันนี้คืออะไรนะข้าวผัดปู อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตก็คือยำ ยำมะพร้าวยำยอดมะพร้าวกุ้งสดนะคะ หรือว่าอันนี้แม่สั่งกุ้งแบบสุกนะ
แม่ทำไมวันนี้หล่อ
แล้วก็ตัวนี้เป็นกะเพราปลาแซลมอนนะคะ
กับพี่หอมไหมลูก
นี่เมนูของลูกมาแล้วนะคะ
เดี๋ยว กลับกับแม่ก็ได้
น่ากินมาก อ่า เด็กๆ อันนี้ล้างมือกันแล้วนะคะอ่ะเด็กๆ ลงมือ อ่า หลังจากที่กินข้าวกันอิ่มอร่อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาถ่ายรูปนั่นเอง ตอนนี้ก็ นะคะ บรรยากาศดีมาก ลมเย็นๆ ฮะ ถ่ายแล้วค่ะเลอฮัลโหลก่อน ฮัลโหลก่อน แม่ถ่ายวิดีโอค่ะอันนี้ ฮัลโหล ลูกชายครับ โพสท่าถ่ายรูปหน่อยครับ เด็กๆคะรอแม่ด้วยค่ะ เด็กๆคะรอแม่ด้วยค่ะ สามรอแล้วนะคะลูก อย่าวิ่งค่ะลูกเดี๋ยวตก อ่ะเด็กๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่หอมหยุดหยุดอ่ะ แม่เนี่ยก็จะตกกระไดด้วยนะคะลูกอ่ะ นะคะตอนนี้เราก็จะลงมาถ่ายรูปข้างล่างกันนะคะ นี่ถึงแล้วที่เราเห็นที่เขารีวิวกันในแบบว่า เฟซบุ๊ก เยอะๆนะคะ โอ้โห เมือง mermaid นะคะ ที่ใฝ่ฝันของ คุณน้ำหอมอยากมาถ่ายมากนะคะ อันนี้นะคะ อ่า เราเดินลงเสร็จแล้วเราต้องเดินเดินขึ้นอีกนะคะ ไปลูกไป อ่าไหนๆก็ลงมาลงไปให้สุดค่ะลูกค่ะ ลงดีๆค่ะลูกค่ะ อ่า แต่ว่าลูกขาเดี๋ยวก่อนค่ะ สวยมากเลยค่ะลูก มันเป็นแบบเมือง mermaid สีชมพูอะค่ะ ที่ลูกแบบชอบมากดูสิ สวยไหมคะ
เขียนหนึ่ง
สวยไหมคะ
เขียนหนึ่ง
สวยไหมคะ อ่ะ อันนี้คืออะไรคะลูกนะคะ
เราแต่งหน้า
โต๊ะแต่งหน้าใช่ไหมมันเหมือนแบบเป็นวังใช่ไหมคะลูก อ่ะถ่ายรูปเลยค่ะแชร์หน่อยไหมคะ
ไข่มุก
มีสร้อยไข่มุกด้วยใช่ไหมคะ
มีแค่เปิดเปิดไม่ได้นะมันเป็น
อ่าสวยไหม ฮะ สวยไหม สวยเนาะ อ่า ถ่ายรูปไหมคะลูก เดี๋ยวก่อนจีแม่ต้องเซลฟี่ก่อนค่ะลูก
แม่ต้องมาดูนี่ก่อน
แม่แม่ต้องเซลแม่อยากถ่ายรูปสวยๆมั่งอะลูก
เดี๋ยวก่อนแม่ต้องพามาดูเดี๋ยวหนูจะพามาดูอันนี้นะ
อ่ะดูอะไรคะ ไม่ได้ดูอะไรคะลูก อันไหนคะสวย พี่เขายังไม่สวย อ๋อเอออันนี้สวยอันนี้สวยจริง สวยงามมาก
มีหอยเพื่อนสนิท
นะคะ ก็มาถึงสวนดอกกุหลาบแล้วค่ะ สวยงามมาก สวยงามมากนะคะ มีรถฟักทองให้ถ่ายรูปด้วย นั่นลูกชายวิ่งไปนู่นแล้วค่ะ นะคะ อ่ะลูกสาว ลูกสาวหายค่ะ อ่ะไปนู่นเหมือนกันแล้วนะคะ สวยมากที่นี่นะคะ อ่า ตอนนี้เราจบภารกิจที่ปาปาบีชรีสอร์ทแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปที่เมืองไอติมกันค่ะ ไปไหนคะพี่หอม
มือไอติมค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ปาปาบีชค่ะ
หิวน้ำมากเลยอ่ะนี่นะคะแล้วก็อยู่ในเมืองไอติมเลยเมืองไอติม
ฮะ อยู่ไหนนะ
เมืองไอติมเมืองไอติม
เมืองไอติมเหรอคะ เมืองไอติมเหรอคะ
ขอแล้วนะครับ
นี่เดี๋ยวแม่ให้ดูเมืองไอติมนะคะ
เดี๋ยว มันมีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยค่ะ
สวยมาก ก็แบบน่ารักน่ารักนะคะ น่ารักน่ารัก นี่ ก็หยิมก็หญิงก็มีโซนถ่ายรูปได้หลายโซนนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตะลอนทัวร์ถ่ายรูป แต่ว่าตอนนี้เด็กๆก็วิ่งเล่นไปนู่นละ นู่นไปนู่นละค่ะ อ่า เดี๋ยวนี้เป็นคิวถ่ายรูปของแม่ก่อนละกันนะ เดี๋ยวจะเก็บภาพไว้สวยไปฝากค่ะ อันนี้นะคะก็มีสไลเดอร์ให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ นี่น้ำมนต์กำลังจะลงมานะคะ ว่าวันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปเด็กๆน้อยมาก เพราะว่ามัวแต่วิ่งเล่นเลยนะคะ วิ่งเล่นปีนป่ายกับตัวไอศครีมที่แบบน่ารักน่ารักนะคะ ค่ะ ก็เมืองเขาน่ารักดีนะคะ แบบว่าแบบ ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลย แล้วก็น่าจะเหมาะกับเด็กๆนะคะ อืม สวยนะ นี่ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดู สวยๆชอบมากนะคะ เมืองแบบน่ารักน่ารักเหมือนอยู่เมืองนอกเลย นี่สวยไหมสวยไหมน่ารักเนาะดูสิ แบบอ่าเจอลูกชายแล้วค่ะ ลูกชายครับ ครับ
หาพี่ผมดูครับ
หาพี่อยู่แล้วครับ ไม่ต้องวิ่งครับลูกมันอันตรายนะครับลูกครับ เดินครับลูก เออ เขากำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่นะคะ สองลิงเนี่ย
หาพี่ไม่เจอ
ค่ะ หาพี่ไม่เจอทำยังไง เล่นซ่อนแอบกันอยู่เหรอลูก
โอ้ยังไม่ได้เล่นเลย
ฮะ แล้วคือสรุปว่าแม่จะได้ถ่ายรูปลูกสวยๆหล่อๆไหมเนี่ยฮะ ฮะ
พี่ครับ
ไม่ตะโกนครับลูกเสียงดัง ไม่ตะโกนเสียงดังครับลูก พี่หอมอยู่ในบ้านนู่นไงน้ำมนต์ นู้นพี่หอมอยู่ในบ้านสตรอเบอรี่นู่นไง ดูเล่นกันจนแบบหัวเปียกหมดแล้วนะคะ สนุกไหมคะลูก ชอบไหมคะ ฮะ
อยากมาอีก
อยากมาอีกเหรอคะ แต่มาเย็นๆก็ดีนะคะ ลูกแดดไม่ร้อน
นี่ดูนี่นะคะ
ค่ะ อ่ะยังไงคะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นอะไรนะ ลูกกวาด อันนี้น่า อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ อ๋อ นี่เขามีตรงนี้ด้วยนะคะ อันเนี้ยแม่มาตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณเกือบเกือบห้า เอ่อ ห้าโมงเย็น ซึ่งเราจะมีเวลาถ่ายรูปกันได้แค่ถึงช่วงหกโมงเย็นเท่านั้นนะคะ ก็ เขาก็จะปิดบริการ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราไป ที่สวนนงนุชแล้วก็ไปคาเฟ่มานะคะ จริงๆมาถ่ายตอนเย็นๆอย่างนี้ก็ดี เพราะเด็กๆเล่นน่ะ ก็คือแบบไม่ร้อนมากนะคะ อ่า แล้วตอนนี้เราก็เดี๋ยวเนี่ยสักพักเดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะคะลูก เพราะว่าเขาจะปิดแล้ว นะคะ
อยากกินจูบาจูบ้า
อ่า เดี๋ยวไปดูข้างนอก เพราะถ้าลูกออกช้าเดี๋ยวคาเฟ่ข้างนอกปิดแล้วจะไม่ได้กินนะคะ ไอติม เดี๋ยววันหลัง
มาสิบห้าแล้ว
อะไรคือสิบห้าคะ
เวลา
เวลา อ่ะใช่ใช่เดี๋ยวมันจะเขาจะปิดแล้ว เรียกเรียกน้องมา เรียกน้องมา
น้ำมันเขาจะปิดแล้ว
น้ำมนต์ครับ ไม่ทันนะครับลูก มาเร็วๆ วิ่งเลยนะคะ ไหนสักเล็ก
ห้านาทีเขาจะ
อ่ะ อ่า วิธีการรีวิวของของของแม่เนี่ยก็อาจจะแบบ ไม่ได้มีคือรีวิวแบบเรียลจริงๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเนี่ย เราจะ control เด็กไม่ได้นะคะ ส่วนแม่ก็ ถ่ายด้วยเซลฟี่แบบนี้นะคะ ก็คืออยากให้เห็นสถานที่จริงแบบไม่ต้องแต่งสีแต่งแบบ
ว้ายตาย
ปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็เป็นการรีวิวที่แบบรีวิวแบบง่ายๆสบายๆนะคะ วันนี้ก็ เที่ยว one day trip เนี่ยใช้เงินไปก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับใครที่เอ่อ budget น้อยหรือว่าประหยัดตังก็มาเที่ยวได้นะคะ One day trip ที่พัทยานะคะ เดี๋ยวไปเขียนสรุปให้นะ แล้วก็ที่ต่อไปจะไปที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีค่ะ ส่วนเด็กๆตอนนี้ก็ไม่ยอมเลิกนะคะ เราจะต้องทำฟอร์มว่าเราจะออกไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศสวยๆให้ดูอีกรอบหนึ่ง ที่นี่สวยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็รีบๆมากันนะคะ